สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สระแก้วเหมือนเดิมนะครับ เอ่อพอดีวันนี้ ว่าจะพามาดูสวนลำไยของพี่อำนวยเขา พอดีเห็น ว่าเขาก็มีสวนลำไยอยู่เหมือนกันก็เลยว่าจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าสวนลำไยเขาเป็นยังไง ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหน้าฝนแล้วนะ แต่ว่า ฝนยังไม่ตก จำเป็นที่ว่าจะต้องต่อท่อเข้าสวนลำไย เพราะว่า อากาศมันร้อน แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะราดสารลำไยแล้ว ก็เลยว่าจะพากันมาดูว่า ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปหาพี่อำนวยกันนะ ตอนนี้เห็นเขากำลังต่อท่ออยู่ เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเป็นยังไง สวนลำไยของเขา ปีนี้เขาจะเอาผลผลิต ไปไปหาแกเลยครับ ทำอะไรเนาะ
ต่อท่อใหม่
โอ้ย เดินหาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
<laughs> เห็นใครอยู่ในสวนเนี่ย
กำลังต่อท่อ เอาน้ำไปไหนเนี่ย เอาน้ำไปสวนลำไยเหรอ
น้ำใส่ต้นลำไย ครับผม
อันนี้วางมาจากไหนนี่
นี่กำลังต่อ ต่อมาจากนู้นสระน้ำอยู่นู้น
เอาแล้วทำไม
วางวางท่อท่อใส่ต้นไง วางท่อเมนให้ต้นเขา
ไอ้นู่นทั้งหัวเหรอ
อันนั้นนู่นคือมันที่ที่มันสุดไงมันสุดไล่ไง ตัวล็อกล็อกกลางอยู่เนี้ยล็อกกลางลงไปนู่นไปสระ ดันมาจากนู่นดันจากนู่น
ขุดสระไว้นู่นเหรอ
อ่าสระอยู่นู่นน้ำแห้งจะหมดแล้ว
เนอะ คิดว่าน้ำคลอง
น้ำสระ
เหรอ
ต่อท่อใส่ลำไยจะราดสารลำไยไง
อ๋อ อันนี้ลำไยก็แต่งกิ่งแล้วดินี่
แต่งแล้วกำลังเตรียมต้นรอราก
เหรอ
ต้นรอรากสาร
ตัดแต่งกิ่งได้กี่วันแล้วนี่
แต่งได้สามเดือนแล้ว เนี่ยได้สามเดือนเพราะว่ามันไม่มีน้ำลดไงตอนแรกอะ
ฮะ แต่งได้สามเดือนเลยเหรอ โอ
น้ำมันหมด้ก็นี่เราก็ ลดมั่งไม่ได้ลดมั่งแล้วมันหัวเดียวไงแล้วที่ใส่สองหัว เนี่ยจะใส่สองหัวสองขาง เพราะว่าเวลามันเหวี่ยงน้ำมันเหวี่ยงไม่ทั่วต้นมันได้ซีกหนึ่งอีกซีกหนึ่งมันไม่ได้ไง
เหรอ
อ่าเลยใส่สองหัวแล้วต้นมันใหญ่แล้ว
ถึงว่าทำไมมันไม่มันไม่แตกยอดอ่อนใหม่ น้ำมันไม่ถึง
ก็รอ เออน้ำไม่ถึง
อ๋อแสดง
ฝนไม่ยอมตกให้ไง
ตัดไว้สามเดือนแล้ววะเนี่ย
สามเดือนแล้ว
โอ้ แสดงว่าบ้านเราในฝนไม่ตกเลยด้วยนี่
ใช่ บ้านเรา
ถ้าไม่มีน้ำก็แย่เลยนะนี่
ไม่มีน้ำพรมให้มันก็ตายแล้วไปเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
ถึงว่าใบใบอ่อนมันยังไม่ออก
ใบอ่อนมันออกไม่เสมอไงว่าน้ำมันไม่ถึง
อืม นี่แหละครับ ท่านผู้ชมถ้าน้ำไม่ถึงนี่
มันจะเป็นผลแบบนั้นเนี่ย
ใบมันจะ
ใบไม่เสมอ
ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ สวนลำไยของพี่อำนวยเขา ชมบรรยากาศสวนลำไยไปก่อนก็ได้ เราเราจะเอาลูกมันได้มาอะไรเนี่ยลำไยเนี่ย
ว่าจะเอาเดือนหน้านี่แหละ เดือนมิถุนาเนี่ย
เหรอ
ถึงว่ายอดไม่พอมีได้แต่ถ้าลองมันสมบูรณ์ใบมันใบมันนิ่งๆแบบนี้มันก็ถามว่ามันจะออกไหมน่าจะออกเพราะมันไม่ค่อยได้กินน้ำไง
เหรอ
พอเราให้น้ำให้ปุ๋ยให้สารเข้าไป
ใช่ไหม
ใช่บังคับเลยไง
อันนี้มันมันแตกกี่ยอดแล้วครับนี่
นี่มันได้ยอดเดียวไงทำมายอดที่ไม่สมบูรณ์อะแต่ก็ แต่มันมีเป็นบางต้นที่มันแตก
นี่ไงต้นนี้
อันนี้ยอดแบบนี้ไม่สมบูรณ์
อันนี้ต้องตัดทิ้งป่ะ
ไม่ต้องเราปล่อยไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเขานั่นเขาเอง เดี๋ยวเขาจะแตกยอดใหม่พร้อมพร้อมกับเราราดสารไง
ราดสารเลยเหรอ
อ่า เดี๋ยวมันจะแทงยอดขึ้นแทงยอดขึ้นแล้วถ้าไม่เป็นใบก็เป็นดอกด้วยทั้งใบทั้งดอกมาพร้อมกัน
อ๋อ มันจะเป็นอย่างนั้นของมัน
อ่ามันจะเป็นสูตรของมันเองอะ แต่มันถ้าลองว่าใบมันแรงกว่าก็เสี่ยงหน่อยนึง เสี่ยงก็ที่ว่ามันจะเป็นกระพือใบมากกว่า ดอก
ครับ
วัดดวงเอา
และไม่เราพูดถึงว่าถ้าอย่างนี้ ลูกมันจะสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ เราก็ใส่ปุ๋ยเร่งปุ๋ยเหมือนเดิมอะเราสะสมอาหารให้เขาใหม่
ไม่ ครับ
ถ้าลองเราดูแลเหมือนเราดูแลมันแตกยอดแตกใบใหม่ใบมันก็สมบูรณ์เราก็สามารถ ลูกเราก็สมบูรณ์ได้
ครับ ถ้าพูด
เออถ้าไม่มีใบซะเลยไปฝืนราดนั่นแหละตัวเสีย
ครับ อันนี้ถ้าเร่งยาเร่งปุ๋ยสักหน่อยนี่ก็
ได้อะ
สวยเลยใช่ไหม
ใช่ก็แต่มันมีน้ำรดอะตอนนี้
อ๋อ นี่เดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนละมั้ง
เขาแล้วหน้าฝนอะแต่มันไม่ยอมตก
ใช่ไง
<laughs> แปลงจำเป็น
ต่อมาไกลไหมเนี่ย ไอ้สระน้ำเนี่ยประมาณจักเม็ดเนี่ย
ประมาณแป๊บประมาณสามสิบกว่าท่อน ท่อนหนึ่งสี่เมตร
ครับ แพงไหมเดี๋ยวนี้แบบ
อันนี้เส้นละแปดสิบบาท
ทุกวันเนี่ย โอ้โห
มัดละแปดร้อย
แปดสิบบาทเลยอ่ะ หนากี่มิลนะพี่
อันนี้หนาอยู่จากนี้ มันว่าห้าสิบห้ามันจะถึงบ่
แล้วถ้าถ้าเราวางอย่างเงี้ยมันใช่ได้ประมาณจักปีเนี่ยพี่
ก็พูดถึงมันวางแล้วเราดินกบไว้มันก็อยู่นานอยู่เป็นสิบปียี่สิบปีนู่นเนี่ย
เหรอ
เออ เพราะว่าเรากันรถเหยียบก็คนเหยียบไง
ไม่ถ้าเราวางไว้ข้างบนมันจะกรอบใช่ไหม
มันกรอบแดดมันเผา
อ๋อ แต่ถ้าเราเอาดินถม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 ไว้วางไปลงไปในร่อง
อ่าแล้วคนก็
มันก็จะอยู่ได้นาน
อยู่ได้นานคนก็ไม่ค่อยเหยียบด้วย
อืม โอ้อันนี้ก็
อันนี้บางหน่อย
อันนี้ก็หัวคิดดีนะเนี่ย
ฮะ
จับสวมเอาเลย
สวมแล้วเออ
เออไม่ต้อง
โรงงานก็ทำให้เราอย่างนั้นเนาะ
ไม่ต้องซื้อข้อต่อนี่นะ ถ้าไม่งั้นก็เปลืองข้อต่อไปอีก
อืมเขาทำมา
อ๋อเหรอ
ทางบริษัทโรงงานทำเลย
ก็ดีดีดี ประหยัดต้นทุน
มันก็มีแป๊บอย่างหนาอย่างบางไงอันนี้ใช่อย่างบางไงมันไม่ทุนไม่ถึงแล้วก็บางๆ
ใช้บางๆก็
ก็พออยู่ได้
ถ้า
อยู่หลายปีอยู่
ถ้ารถไม่เหยียบ
คนไม่เหยียบ
อ่ามันก็ไม่กรอบมันก็น่าจะอยู่ได้นานอยู่นะ อันนี้ จักไรเนี่ยพี่สวนชมเอ้ยสวนลำไยเนี่ยพี่
ส่วนลำไยมัน มันทั้งหมดมันแปดไร่แต่เขาตัดปลูกชมพู่ไปด้วยฝั่ง ฝั่งนี้มันแปดไร่มันร้อยตอนนี้มันเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบต้น
อ๋อ ในเนี่ยนะ
อ่า พอไปเงี้ย
แล้วไอ้ไม้ไม้ที่ค้ำค้ำไว้เพื่ออะไรอ่ะ
เพราะว่าลำไยรากมันมันมีไม่กี่รากเองช่วยพยุงต้นเอาไว้เพราะว่ารากมันมีอยู่สองรากสามรากเอง
ไม่มีรากแก้วอ่ะ
ไม่มีรากแก้ว
เอ้า เขาผมเข้าใจคิดว่า ต้นลำไยมีรากแก้วนั่นนี่
ลำไยไม่มีรากแก้วมีรากอยู่ประมาณสองรากสามรากแล้วก็มีรากหาฝอยๆรากหากินแค่นั้นนะ
เอาเหรอ
อาศัยไม้ค้ำนี่ค้ำกันมันเวลาลมแรงๆมันยันเอาไว้ไงแทนรากมัน
เอ้า ถ้างั้นถ้างั้นผมก็เข้าใจผิดนี่นี่ผมคิดว่ามันมีรากแก้ว
ไม่มีรากแก้วมันเป็นลำไยตอนไม่ใช่ลำไยเม็ด
อ๋อถึงว่า ครับ
เป็นพันตอนกิ่ง
อืมถึงว่ามันเวลาลมมามันล้มเนาะ
ใช่
อืม
มันก็ล่มแบบนี้เห็นไหมมัน
มันมันไม่มันไม่ต้านลมไม่ไหว
มันไม่เออมันต้านลมไม่ไหวเพราะว่าใบมันหนา
คือ ใช่แล้ว
ยามเข้าใบหนาๆนี่ ลมมาแค่มามาควรกับโงยแล้วโคนแล้ว
ครับ อืม
อันนี้ป้องกันความเสียหายไงไม่ค้ำไว้ ทั้ง
อ๋อมันจะช่วยช่วยช่วยกันลม
เอ่อพยุงกิ่งพยุงอะไรไปด้วย
อืม
แต่ปีกายนี่หน่อยเดียวปีกายออกไม่ดี ก็เพราะว่ามันมีหัวเดียวเวลาเราลดน้ำลดไม่ทั่วสารเราอยู่ตรงเนี้ยน้ำวีอยู่แค่นั้น
ครับ
เออมันก็ได้มันไม่ได้กินสารเราไงได้กินสารไม่สม่ำเสมอ
เอาเรายังอันนี้พี่ตัดใบมันยังไงเอากองไปอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไอ้นั่นเวลาเราลดน้ำมันได้เก็บความชื้นได้ไง
ไม่ไม่เก็บออกเหรอ อ๋อ อ๋อให้มันให้มันซับน้ำ
ให้มันเก็บความชื้น ซับน้ำประหยัดน้ำเราที่น้ำเราหน่อย
เอาแล้วมันพวกเชื้อราพวกอะไรมันไม่อยู่ในนี่เหรอ
มันไม่มีหรอกเชื้อราลำไยอ่ะ
อ๋อมันไม่มี
มันเห็นขาวๆว่าเป็นเชื้อราไม่ใช่มันก็เชื้อราแหละแต่เชื้อราชนิดที่ว่าไม่ไม่ไม่ทำของเสียหาย
เอาเหรอ
อ่า เป็นเชื้อยาเชื้อราที่ดีอ่ะ
อ๋อ ไม่เหมือนชมพู่ใช่ไหม
อ่าชมพู่นี่เราต้องเอาออกด้วยอย่างนั้นลูกเน่าเชื้อรามันเป็นเชื้อราเสียมากกว่า
ใช่ไหม
อ่า
อ๋อผม
มันแตกต่างกัน อันนี้มันเกิดเชื้อรามันจะออกสีขาวๆหรอก พวกเชื้อราใบพวกเนี้ยแต่เออถ้าลองว่าคือลูกมันจะเป็นเชื้อราดำอันนี้
ครับ
อ่าอันนั้นเสียหายแท้ ลองลงลูกอ่ะ ตรงลูกนี่ดำๆเสียหายหมดเลย มันกิน
แต่เราเรามีวิธีป้องกันไหม
ก็มีกับเชื้อราท้องตลาดเราเอามา
ใช้ยา
เออใช้ยาว
อ๋อ
แล้วก็ฉีดป้องกันไปเรื่อยๆระวังแต่เพี้ยแป้งอย่างเดียว อย่าให้เพี้ยแป้งขึ้นได้ถ้าเพี้ยแป้งขึ้นได้จบ
อ๋อ
เชื้อราเขาก็คือเพี้ยแป้งพาหะนำ
เหรอ
อ่า พวกเชื้อราน้ำฝนเชื้อราน้ำค้างนี่ส่วนน้อย
ครับ อ๋อก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากพี่อำนวยนะที่ว่าประสบการณ์การดูแล สวนลำไยมา สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ